โรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 134 หมู่ 1 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รหัสไปรษณีย์ 77120 บริหารงานโดย นางบุษบามณีวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 23 ท่าน ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1-3 จำนวน 3 ท่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 4 ท่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 6 ท่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 6 ท่าน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรภายในโรงเรียนทั้งหมดอีก 3 ท่าน โรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์ มีนักเรียนทั้งหมด 440 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ในชุมชนที่แวดล้อมไปด้วย ทั้งโรงเรียนเอกชน และโรงเรียนรัฐบาลเป็นจำนวนมาก รองรับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการ ถือเป็นการท้าทายในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดอัตลักษณ์แก่ผู้เรียน ดังคำกล่าวอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ว่ายงามตามแบบไทย ใส่ใจมารยาท ธรรมชาติร่มเย็น โดดเด่นทักษะว่ายน้ำ นำไปสู่ปรัชญาของโรงเรียนที่บอกว่า ผู้เรียนเด่น เน้นคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่กาย ใจ สมบูรณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ คุณธรรมนำวิถี เด่นดีวิชาการ สร้างรากฐานสู่สังคม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ การบริหารจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลและนวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชน สู่ความเป็นเลิศในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และส่งเสริมความเป็นอัจฉริยภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะสำคัญจำเป็นในศตวรรษที่ 21 และในการดำรงชีวิตตามวิถีใหม่ จัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานการศึกษา การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียน ให้จัดการแข่งขันทักษะวิชาการที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้กล้าแสดงออก และแสดงความสามารถของตนเองในกิจกรรมต่างๆ ให้ความสำคัญกับทุกรายวิชา เพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของตนเองในทุกๆด้าน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผู้อำนวยการและคณะครู ได้ใส่ใจและเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย และจะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และนี่คือ โรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์